สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5IT ครับวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนนะครับจะมาแชร์เทคนิคในการเช็คสมาร์ทโฟนในการใช้งานร่วมกับ Zhiyun Smooth X ครับไม้ gimbal ไม้กันสั่นยอดนิยมในตอนนี้เลยนะครับว่าวิธีการเช็คนั้นเช็คยังไงนะครับแล้วก็ข้อมูลในการตรวจสอบก่อนจะซื้อนะครับก่อนตัดสินใจซื้อจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับเริ่มต้นนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าเทคนิคนี้ใช้ได้กับทุกไม้ gimbal นะครับคุณก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของตัวไม้ gimbal ที่คุณจะซื้อแหละนะครับคุณก็เข้ามานะครับอย่างตอนนี้ถ้าเราสนใจ Zhiyun Smooth X นะครับแล้วก็เข้ามาที่หน้านี้เลยครับเว็บไซต์ของเขานะครับเข้ามาเลื่อนมาดูที่ในเรื่องของรายละเอียดของตัวไม้นะครับว่ารองรับน้ำหนักในการโหลดประมาณเท่าไหร่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเน้นไปที่น้ำหนักนะครับจริงๆอย่างหนึ่งที่ต้องเพิ่มเติมนะครับก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันอย่างตัวนี้น้ำหนักตัวนี้ที่ผมเน้นย้ำก็คือน้ำหนักเนี่ย recommend ก็คือ200 กรัมนะครับบวกได้35บวกลบนะได้35นะครับถ้ามากกว่านั้นเนี่ยไม้จะทำงานได้ ไม่สมบูรณ์แบบนะครับต่อมาอีกอันนึงที่มีน้องถามมาคือเจ้าตัว Samsung Galaxy J7 เนี่ยนะครับก็มันใช้งานกับ Android นะครับก็คือใน Android เนี่ยก็คือใช้งานกับแอปพลิเคชันซึ่งเราต้องกดเข้าไปดูที่ดาวน์โหลดนะครับได้ดาวน์โหลดแอปเนี่ยมันจะบอกว่าคุณสามารถกดสแกนตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้ฮะ Support Model อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันซึ่งต้องบอกว่าอันนี้อยากให้ลองดูเองด้วยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะส่วนหนึ่งต้องบอกว่าผมเองหรือคนที่มาแนะนำเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ recommend ตรงนี้เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีหลายรุ่นมากนะครับเราไม่สามารถบอกได้เราอาจจะบอกได้ว่า Android เวอร์ชัน7นะครับขึ้นไป ซึ่งมันมีเยอะมากเพราะ Android เวอร์ชัน7เนี่ยมันออกมาตั้งโอ้กี่ปีอะ3 ปีกว่าแล้วใช่ไหมครับปัจจุบันคือเวอร์ชัน10 แล้วนะครับก็ต้องบอกว่ารุ่นเนี่ยครับ support เป็นโมเดลหัวเว่ยนะครับตรงนี้เท่าไหร่ยังไงบ้าง iPhone iOS เนี่ยเวอร์ชัน10 ขึ้นไปนะครับปัจจุบันคือเวอร์ชัน13 แล้วนะ ก็คือตรงเนี้ยเขาจะบอกรุ่นคร่าวๆโมเดลแล้วก็เป็น requirement ในส่วนของ OS นะครับที่เป็นเวอร์ชันนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นโมเดลที่เขาระบุอย่างเช่น iPhone XS XR ที่ผมใช้อย่างเงี้ย iPhone X นะครับ 10 นะครับก็คือในส่วนของ iPhone 8 Plus เนี่ยรองรับนะครับ Huawei นะครับ ตั้งแต่ P20 P10 นะครับ Huawei Mate 10 Pro นะ Huawei Mate นะครับ10 นะครับแล้วก็ตัวในส่วนของ Mi 8 นะครับ Mi 6 OnePlus 6T อย่างเงี้ยนะครับเราสามารถดูได้แต่จริงๆอย่างที่เขาบอกเลยก็คือระบุไว้ตรงนี้ ซึ่งอันนึงก็ต้องสำคัญเหมือนกันบางครั้งเรา search หาในส่วนของตัวเขาเรียกว่า Google Play ไม่เจอนะครับ Google Store นะครับก็คือให้คุณกดมาที่ในส่วนของตัวชื่อแอปก็คือ ZY Cam นะครับก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับจะมีไอคอนโลโก้นะครับก็คือ 3 อันนี้นะครับคือ Apple Store นะครับ Google Play นะครับแล้วก็ในส่วนของ Android ในส่วนตรงนี้สำคัญก็คือ Android ตัวนี้มันสามารถโหลดเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า APK ได้คุณโหลดเข้ามาเก็บไว้สมมติคุณโหลดจากในตัวของคอมพิวเตอร์ก็ได้หรือโหลดในตัวของ Smartphone ก็ได้คือโหลดมาเสร็จเป็นไฟล์ APK เนี่ยคุณต้องไปแตกไฟล์นะครับไปแตกไฟล์เพื่อที่ว่าคุณจะต้องติดตั้งเข้าไปนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยหาไม่เจอนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ต้องบอกก่อนว่า recommend ของเขาคือ Android เวอร์ชัน 7.0 นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องเตรียมข้อมูลสักนิดนึงนะครับว่าในการหาข้อมูลว่า ก่อนจะซื้อเนี่ย สมาร์ทโฟนคุณเนี่ยเป็นรุ่นไหน อย่างต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับ ในตัวของ Samsung Galaxy นะครับที่ผมไป search หาเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าเขาไม่ได้บอก Android version นะครับอย่างสมมติผมเป็นคนหามาเนี่ยผมก็ไม่รู้แล้ว Android version ไหนเนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้อง search เข้ามา พิมพ์หาเพิ่มเติมหรือเข้าไปดูที่ตัวเครื่องคุณด้วยว่าตัวเครื่องของคุณเนี่ยเป็น Android เวอร์ชันไหน ปัจจุบันอัปเดตเป็นเวอร์ชันไหนแล้ว บางอันเนี่ยเริ่มต้นอาจจะเป็นเวอร์ชัน6นะครับอัปเดตเป็นเวอร์ชัน7 ได้นะครับเวอร์ชัน8 ได้นะครับก็โหลดไฟล์เจ้าตัวนี้เข้ามาติดตั้ง แต่ต้องบอกก่อนว่า recommend ที่ดีที่สุดก็คือนะครับดีที่สุดก็คือในส่วนของรุ่นที่ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ารุ่นที่เขาระบุไว้เนี่ยมันจะข้อดีก็คือมันได้แน่นอนนะครับ ก่อนซื้อก็เช็คสักนิดนึงนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือได้นะครับ เพราะว่าในส่วนของการใช้งานจริงๆแล้วนะครับ ก็เจ้าตัวไม้เจ้า Smooth X เนี่ยมันใช้ได้ 2 อันก็คือ 1 ใช้ในตัวของตัวที่ร่วมงานใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน จะได้ครบฟังก์ชันหมดนะครับ ถ้าไม่ใช้ผ่านแอปเนี่ยนะครับก็ใช้งานปกติก็ทำได้ แต่ว่ามันจะไม่มีฟีเจอร์ฟังก์ชันให้ลูกเล่นเยอะเท่ากับตัวที่มีแอปพลิเคชันนะครับก็ฝากกันไว้ครับเป็นคลิปเทคนิคแนะนำในการเช็คข้อมูลก่อนซื้อในส่วนของไม้ gimbal หรือไม้กันสั่นนะครับว่ารุ่นของสมาร์ทโฟนคุณใช้งานได้หรือเปล่าด้วยตัวเองนะครับง่ายๆนะครับเอาละฮะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Catch5IT ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5IT ครับ